สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม thepayakorn ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมกัน เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้เป็นประจำนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน thepayakorn ด้วยนะคะ อย่างคลิปนี้ขอสักพันไลค์ค่ะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถเทียบวันเกิดของท่านกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาชาวราศีกรกฎจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ ดวงการเงินของคุณนับว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่ากำลังจะโคจรเข้าไปเป็นราภะโยกลัคนาเกิดด้วย ก็จะทำให้มีมาตรฐานกับดวงดาวเป็นอุจจาภิมุข และดาวเจ้าเรือนราภะของคุณในเดือนนี้ก็ย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดอีกต่างหาก มีมาตรฐานเป็นราชาโชค จตุโกณไปยังดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ก็จะถือได้ว่าเดือนนี้มีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยให้คล่องตัว การเงินมีเข้ามามากขึ้น การงานจะสำเร็จสมหวังตามเป้าหมายที่วางไว้ไม่ยากเย็นค่ะ ส่วนดวงดาวอื่นๆที่เหลือจะโคจรโยกย้ายในเดือนพฤษภาคมและจะส่งผลกับชาวราศีกรกฎอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ มาเริ่มกันที่ดาวพุธก่อนนะคะ การเดินของดาวพุธเดินถอยหลังเดินเป็นวิปริต ซึ่งเดินเข้าสู่ราศีมีนจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็จะกลับมาเดินปกติในราศีเมษอีกครั้งราววันที่ หก พฤษภาคม ดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับการสื่อสาร การพูดเจรจา พอเดินถอยหลังแบบนี้ก็นับได้ว่าจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการพูด การสื่อสาร ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด อาจจะเกี่ยวกับเอกสารสัญญาที่อาจจะมีปัญหา รวมไปถึงมีการเลื่อนออกไปหรือช้ากว่ากำหนด ก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ค่ะ ยังไงรอจนถึงวันที่ หก พฤษภาคมนี้ ก็จะคลี่คลายลงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องสำคัญสัญญาสำคัญต่างๆ ยังไงก็ควรรอให้พ้นวันที่ หก พฤษภาคมไปก่อนแล้วค่อยทำ ก็จะเกิดความผิดพลาดน้อยลง การสื่อสาร การพูดคุยก็จะกลับมาเป็นปกติ สื่อสารกันอย่างเข้าใจมากขึ้นค่ะ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน สำหรับในแง่มุมที่ดีก็มองได้ว่าชาวราศีกรกฎจะได้ลาภผลที่ดีจากทางไกลต่างประเทศ เช่นงานออนไลน์งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยจะมีมุมมองที่ดีมากขึ้น อาจจะได้เงินก้อนเข้ามา แต่ไม่ว่าการงานของคุณจะเติบโตหรือได้เงินก้อนเข้ามาก็ไม่สามารถบอกใครได้นะคะ เพราะในแง่มุมที่ไม่ดีของดาวนี้ก็มีเหมือนกัน เพราะว่าดาวศุกร์มาเป็นวินาศแบบนี้บางทีอาจจะเกิดปัญหาทะเลาะเกิดขึ้นได้ภายในครอบครัวภายในองค์กร เพราะฉะนั้นถ้าได้อะไรดีๆมาในช่วงนี้ แนะนำว่าควรเก็บไว้กับตัวก่อนอย่าเพิ่งบอกใครจะดีกว่าค่ะ วันที่ สิบ พฤษภาคมดาวอังคารก็จะย้ายเข้าทับลัคนา ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ สำหรับข้อดีก็จะหมายถึงว่าดาวการงานของชาวราศีกรกฎจะหายจากการเป็นวินาศแล้ว ดังนั้นปัญหาภาระอุปสรรคด้านการงานที่เราเจอมาก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มคลี่คลาย คุณจะเจอทางออกของปัญหาเจอทางแก้หรืออาจจะมีคนมาช่วยมาแนะนำหรือหมายถึงว่าคุณเคยติดขัดเรื่องเงินก็จะมีคนมาให้คุณหยิบยืมได้ ก็จะเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ค่ะ ช่วงนี้งานกำลังเข้าใครที่รองานรอโปรเจกต์ก็จะสมหวังในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงที่งานเด่นอย่างมาก คิดหวังอยากได้เป้าเท่าไหร่ก็ขอให้ลุยให้พยายามนะคะ รับรองว่าทะลุเป้าแน่นอนค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎช่วงก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะยังโคจรเป็นมหาอุดร่วมกับดาวพฤหัส ซึ่งสองดาวนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ก็จะแปลว่าดวงการเงินของคุณยังเข้มแข็งโดดเด่น มีรายรับที่ดี แต่หลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปแล้ว ดาวการเงินของคุณย้ายไปอยู่ที่ราศีกุม กับดาวมฤตยูในภพลาภะก็แปลว่าชาวกรกฎหลายคนเลยค่ะ จะมีโชคเรื่องเงินแบบฟุกๆ มีโชคแบบไม่คาดฝัน หรือมีโอกาสที่จะรวยแบบปุ๊บปั๊บรับโชคก็ได้ค่ะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมดาวพระเกตุจะย้ายมาหนุนส่งดวงชะตาในเรือนการเงิน และก็จะได้เกณฑ์กับดาวอาทิตย์ด้วยซึ่งโคจรอยู่ในเรือนราภะอันนี้ก็หมายถึงว่าบุญกุศลกำลังจะหนุนส่งในเรื่องของการเงินการลงทุน สำหรับใครที่ยังรู้สึกว่ายังมีภาระการเงินเยอะติดขัดเรื่องค่าใช้จ่าย ตอนนี้ชีวิตคุณกำลังจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วค่ะ คุณอาจจะได้รับมรดก มีผู้ใหญ่มา support ให้เงินให้ทอง ให้ที่ดินฟรีๆกับเราก็สามารถเป็นไปได้ค่ะจะช่วยทำให้ชาวกรกฎรอดพ้นในช่วงลำบากไปได้ด้วยดี ส่วนใครที่รู้สึกว่าชีวิตดีอยู่แล้วก็จะมีโอกาสได้เงินไปทำบุญช่วยเหลือคนเสริมบุญกุศลเข้าไปอีกค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากเลยสำหรับคุณ สำหรับช่วงสิ้นเดือนในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ดาวเจ้าเรือนราพะจะเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ใครก็ตามที่รอโชคลาภ ใครก็ตามที่รอโอกาสรอความสำเร็จ ในช่วงเดือนหน้านี้จะเป็นจังหวะที่ดีให้คุณได้รับโชค ได้สมหวังกับการงานที่รอคอย จะมีความสำเร็จในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างทีเดียวค่ะเรามาดูเรื่องดวงดาวที่โคจรกันไปแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละเรื่องกันบ้างค่ะเริ่มที่ด้านการงานในวันที่ สิบ พฤษภาคม ดาวการงานจะหายจากการโคจรเป็นวินาศ ซึ่งแปลว่าการงานของคุณจะดีขึ้น จะมีงานมีโปรเจกต์ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของร้านค้าก็จะมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น งานคุณจะยุ่งขึ้น ใครที่ก่อนหน้านี้งานติดขัดมีปัญหาทำอะไรติดขัดมีอุปสรรคทำอะไรไม่เข้าตาเจ้านายหัวหน้า หลังจากนี้การงานจะดีขึ้นงานคุณจะโดดเด่นทีเดียวค่ะ ในด้านของการเงินและก็โชคลาภ การเงินสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้เรียกได้ว่าเงินดีไม่มีสะดุดให้ติดขัดกันเลยนะคะ หลายคนมีโอกาสได้สินทรัพย์ได้มรดกได้โชคใหญ่ได้จับเงินก้อน เป็นเดือนที่คุณมองหาโอกาสทางการเงินที่ดีจะมีคนมาช่วยแนะนำชี้แนะช่วยเหลือ เป็นเดือนที่สบายใจได้เรื่องการเงิน ส่งผลดีต่อคุณอย่างมาก คุณมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงลุ้นโชค ก็มีเกณฑ์ที่ดีสามารถถูกโชคใหญ่ได้เลยค่ะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์ การงานดี การเงินดี แต่เรื่องความรักอาจจะไม่ดีมากนัก เพราะว่าดาวเสาร์ไปโคจรเป็นมรณะ และเดือนนี้ดาวศุกร์ยังโคจรเป็นวินาศอีก แปลว่าอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิด เรื่องระหองระแหงกันได้ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะคุณควรจะเลือกคำพูดให้ดีก่อน ถ้าพูดออกไปอาจจะกระทบจิตใจอีกคนหนึ่งได้ สำหรับคนโสดจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะโดนหลอกลวง เกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ยังไงก็ระวังนิดนึงค่ะ ในด้านของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีปัญหาภูมิแพ้อาการแพ้ต่างๆ เช่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ เป็นไข้หรือเป็นหวัดได้ ในเดือนนี้ยังไงก็เตรียมยาไว้ก่อนจะเป็นการแก้เคล็ดมียาไว้ไม่ป่วยค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎ ยังไงก็กอบโกยลุยงานให้เต็มที่นะคะ เพราะเงินเข้ามาเยอะจนหายเหนื่อยแน่นอนค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเดอะพยากรณ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปดีๆ จะได้ไม่พลาดค่ะ